ว่าจุดพลิกผันมักจะมาจุดที่แปลก จุดพลิกผันมักจะมาในเรื่องที่แปลกๆ บางทีเราคาดเดาไม่ได้แบบนี้นะคะ ความหมายก็คือว่าเวลาที่เราจะทำอะไร มันอาจจะ เราก็เป็นไง เราจะรู้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะมาแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างนี้ แต่พอเราอายุมากขึ้นนะคะ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดก็ได้ บางทีอยู่ๆ ไปดีๆ นะคะ ไปวันวันหนึ่งอยู่ดีๆ เกิดจะป่วยเป็นโรคอะไรโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อน ก็มีโอกาสที่จะเจอแบบนั้นได้ หรือบางครั้งลูกของเราอาจจะเลือกเรียนอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ตรงกับใจเรา อาจจะแบบเป็นจุดเปลี่ยนอะไร เราต้องได้ไปเรียนที่อื่นได้ห่างกันหรืออะไร คือมันจะมีเหตุการณ์อะไรที่เราไม่คาดคิด หรือบางครั้งในเรื่องครอบครัว บางทีอยู่กันมาดีๆ